ของเพื่อนเขาอ่ะทั้งครอบครัวน่ะ นั่งวีลแชร์กันเหมือนหมดทุกคนแล้วเด้ตัวเขาตัวเพื่อนของแฟนเนี่ยเขายัง เขายังใช้รถพยุงเขายังไม่ยอมที่จะนั่งวีลแชร์เขาไปออกกำลังกายเข้าฟิตเนสเข้าจิม ทั้งๆที่ขาสองขาเขาน่ะจะไม่มีแรงเดินแล้วเขาต่อสู้มาเขาต่อสู้มาตลอดชีวิตของเขาเพื่อที่เขาจะไม่นั่งวีลแชร์ เป้ก็เลยเอาเพื่อนของแกนี่แหละมาเปรียบเทียบให้แกว่าคุณคิดดูนะ เพื่อนของคุณน่ะ ขาเขาไม่มีแรงครอบครัวเขาไม่มีแรงแล้วครอบครัวเขาทั้งครอบครัวน่ะนั่งวีลแชร์กันหมดแล้วแล้วมีตัวเขาเองคนเดียวที่ไม่ยอมนั่งวีลแชร์เขาต่อสู้เพื่อครอบครัวของเขาเขาต่อสู้เพื่อขาของเขาจะได้มีแรงเดินเพื่อ ต่อสู้มาทั้งชีวิต เป้ก็ lifestyleไทยหรั่งสวัสดีค่ะกลับมาเจอกับเป้อีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาเม้าท์มอยอีกแล้วเพราะว่าเป็นวันที่เป้ยังไม่ได้ทำงานนะคะอาทิตย์นี้เป้ได้ทำวันศุกร์แค่วันเดียวนะคะซึ่ง เอ่อ เป้ไม่ได้ทำงานทุกวัน แล้วมันก็จะมีวันที่เขาเรียกตัวนะคะถ้า เขาส่งข้อความมาบอกว่าเออเธอมีงานอาทิตย์นี้เธอมีงานสองวันนะอาทิตย์นี้เธอมีงานวันหนึ่งนะก็จะ เป้ก็จะได้ไปทำนะคะถ้าเขาบอกว่าไม่มีงานก็คือว่าเป้ไม่ได้ทำเนาะ <laughs> ก็เข้าครัวเหมือนเดิมค่ะ <laughs> ถึงไหนละ ถึงก็จะมาเล่าเกี่ยวกับ วันที่แกไปโรงพยาบาลคนเดียวนะคะเพื่อไปฟังคุณหมอเล่าอาการให้ฟังว่า ร่างกายของคุณมีเชื้อลุกลามไปที่อื่นที่ไหนบ้างหลังจาก หลังจากไปเข้าแคปซูลเหมือนคราวที่แล้วที่เป้ทำคลิปไปนะคะหลังจากคุณไปเข้าเข้าแคปซูลเพื่อตรวจเช็คร่างกายแล้วก็ให้นิวเคลียร์ ภาษาทางแพทย์เขาอะเนาะเข้าไปในร่างกายนะคะเพื่อเช็คหรือว่าเพื่อเช็คหรือว่าเพื่อปรับสภาพให้ร่างกายเขาอบอุ่นอยู่ตลอดเวลาในการอยู่ในแคปซูลนะคะอันนี้เป้ก็ ไม่มีความรู้นะคะเอาเป็นว่า เป็นนิวเคลียร์เข้าไปในร่างกายของแกแล้วกันค่ะเข้าไปแล้วก็ แคปซูลสามารถเช็คร่างกายได้ว่า มะเร็งได้แพร่กระจายไปส่วนไหนบ้างนะคะแล้วแกไปคนเดียวเป้ก็ทำงานใจตุ้มๆต่อมๆทั้งวันเลย พอ พอแกกลับมานะคะแกก็ไปรอรับเป้อยู่ที่ทำงาน ซึ่งที่ทำงานของเป้น่ะเขาจะเป็นผับ เป็นผับกอล์ฟข้างนอกก็จะเป็นสนามกอล์ฟให้คนเล่นกอล์ฟกันนะคะส่วนข้างในก็จะเป็นบาร์เป็นร้านอาหารแยกไปเนาะส่วนบาร์ก็จะเป็นพวก หนุ่มๆนั่งกินนั่งเล่น นั่งแทงม้ากันว่างั้นเถอะค่ะนั่งแทงม้ากันว่างั้นเถอะเพราะว่าที่นี่มันก็ ฟรีสไตล์เนาะไม่ผิดกฎหมาย ก็แกก็ดื่มกินเล่นสนุกสนานกลับมาถึงบ้าน ซึมค่ะ เขาสนุกสนานเฉพาะอยู่กับเพื่อนแต่พอกลับมาถึงบ้านเนี่ย แกเงียบแกขึม และมะเร็งไม่ได้ลามไปไหน แต่มันก็อยู่ในสมองเขาตลอดเวลาว่าทำไมเขาถึงเป็น ฉันเป็นแล้วครั้งหนึ่งทำไมฉันถึงเป็นอีก นี่ก็คือมันห้ามไม่ได้เนาะ มันห้ามความคิดเขาไม่ได้จริงๆว่าเขามีคำถาม ในสมองของเขาตลอดเวลา พอไม่มีเพื่อนปุ๊บ อยู่กับเราสองคน อยู่กับเป้สองคนเนี่ยเริ่มเงียบเริ่มขึม มานั่งเล่าในครัวดีกว่านะคะ นั่งเล่าไปกินไปเนาะ <laughs> อันนี้มันจะเป็น อันนี้เป้ไม่แน่ใจว่ามันเป็น อ่า เม็ดฟู่หรือเปล่านะคะ แต่อันนี้ของเพื่อน เพื่อนแฟนเป้เขา อันนี้ของเพื่อนแฟนเป้เขา ลืมไว้ เขาทิ้งไว้ ส่วน ส่วนอันนี้มันเป็นวิตามินเม็ดเม็ดฟู่นะคะ เคยเห็นคงเคยเห็นเป้กินไปแล้วล่ะ วิตามินเม็ดเม็ดฟู่ อ่า วิตามินเม็ดฟู่มันเป็นยังไงนะคะ อันเนี้ยรสชาติอร่อย เป็นวิตามินซีนะคะ วันนี้เป้จะลองกินไอ้ตัวนี้ดู นี่นะคะ น่าจะเป็นเม็ดฟู่คล้ายๆกันกับวิตามินซีนี่แหละค่ะ สีเริ่มเข้มเริ่มสีเริ่มข้นละ รสส้ม รสส้มอันนี้เข้มข้นกว่าอันนี้ อันนี้เจือจางนิดเดียวเองค่ะ แต่อันนี้เข้มข้นมาก อันนี้เป้แช่ข้าว เป้จะทำ เอ่อ เป้จะทำน้ำนมข้าว เป้จะทำครีมน้ำนมข้าวนะคะ เป้แช่ เป้แช่ไว้ เดี๋ยวเป้ยังไม่ได้ไปปั่นไปคั่วเลย ก็เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักนึง เดี๋ยวเราคุยกันจบ เดี๋ยวเป้ก็ไปจะไปทำนะคะ เพราะทำแล้วก็เก็บไว้ได้อาทิตย์หนึ่งถึงสองอาทิตย์เลยนะคะเนี่ย หลังจากที่แฟนเป้ไปแล้วก็กลับมารอเป้ที่ทำงานนะคะ จนกลับมาถึงบ้าน แล้วแกก็เล่าให้ฟังว่ามะเร็งไม่ได้ลามไปไหนหรอก แต่เขาก็ซีเรียส เพราะ เขาจะต้องผ่าตัดภายใน สามถึงสี่ อาทิตย์นี้ ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเดือนนี้หรือเดือนหน้านะคะ รสชาติดีค่ะ เปรี้ยว แกต้องนอนโรงพยาบาลสี่วัน แกบอกว่า นอนโรงพยาบาลสี่วัน เป้ก็ไม่สามารถไปนั่งเฝ้าได้ อาจจะไปเยี่ยมได้เป็นบางครั้งบางคราว ถ้าเพื่อนเขามารับเป้พาเป้ไปโรงพยาบาล เพราะว่าเป้ไม่สามารถนั่งรถเมล์ไปถึงที่นู่นได้ ยังไม่รู้เส้นทางการนั่งรถเมล์ไปโรงพยาบาล คือมันไม่สามารถนอนเฝ้าเหมือนที่บ้านเราได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นโรงพยาบาลของรัฐ ของรัฐบาล แต่ถ้าเป็น เอกชนก็น่าจะเฝ้าได้ค่ะ แต่นี่แกอยู่สี่วัน อาจจะเป็นห่วงแกมากกว่า ก่อนหน้านั้นแกทำสภาพจิตใจได้ดีมาก แกเริ่มปรับ แกเริ่มปรับสภาพจิตใจของแกให้ดีขึ้นประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ แล้วพอแกเริ่มดีขึ้น พอเริ่มดีขึ้นปุ๊บ ได้ไปหาหมอ ได้ไปรับรู้ความจริงจากหมอว่ามันเป็นอะไรบ้าง แกก็เริ่มมาซีเรียส มาเริ่มมาเครียดตอนอยู่คนเดียวนอนนอนไม่หลับทั้งคืน เราก็ได้แค่ปลอบใจ แต่แกก็สู้กับความพยายามของตัวเองค่ะ เป้รู้ว่ามันยากที่จะต่อสู้กับความคิดของตัวเอง เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้น เขาบอกเป้ว่าฉันรู้แล้วแหละว่าฉันไม่ได้ตายแน่นอน ฉันยังอยู่ แต่ในภาย สามสี่ อาทิตย์ข้างหน้าเนี่ย ฉันไปผ่าตัด ฉันก็ยังมีการเจ็บตัวอยู่ดี แกเลิกคิดไม่ได้ว่าแกเป็นนู่นแกเป็นนี่ แล้วทีนี้เป้ก็เลย เป้เคยเอาเพื่อนเขามาเปรียบเทียบว่าเพื่อน เพื่อนเขาอ่ะเป็นโปลิโอแทบจะเดินไม่ได้ ครอบครัวของเพื่อนเขาอ่ะทั้งครอบครัวน่ะ นั่งวีลแชร์กันเหมือนหมดทุกคนแล้วดิ แล้วตัวเขาตัวเพื่อนของแฟนเนี่ย เขายัง เขายังใช้รถพยุง เขายังไม่ยอมที่จะนั่งวีลแชร์ เขาไปออกกำลังกาย เข้าฟิตเนส เข้าจิม ทั้งๆที่ขาสองขาเขาน่ะจะไม่มีแรงเดินแล้ว เขาต่อสู้มา เขาต่อสู้มาตลอดชีวิตของเขาเพื่อที่เขาจะไม่นั่งวีลแชร์ เป้ก็เลยเอาเพื่อนของแกนี่แหละมาเปรียบเทียบให้แกว่าคุณคิดดูนะ เพื่อนของคุณน่ะ ขาเขาไม่มีแรง ครอบครัวเขาไม่มีแรง แล้วครอบครัวเขาทั้งครอบครัวน่ะ นั่งวีลแชร์กันหมดแล้ว แล้วมีตัวเขาเองคนเดียวที่ไม่ยอมนั่งวีลแชร์ เขาต่อสู้เพื่อครอบครัวของเขา เขาต่อสู้เพื่อขาของเขาจะได้มีแรงเดิน เพื่อต่อสู้มาทั้งชีวิต เป้ก็เลยบอกว่า ต่อสู้มาทั้งชีวิต แล้วคุณรู้ตัวแล้วว่าคุณไม่ตายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คุณเจ็บตัวแค่ไม่กี่เดือน คุณอาจจะหาย แต่เพื่อนคุณน่ะ ถึงไม่ได้เจ็บตัว แต่ความคิดเขาก็ไม่ต่างจากคุณว่า เขาคิดที่จะสู้ ว่าเขาจะทำยังไงให้ขาเขาได้มีแรงเดินตลอดชีวิต ขับรถได้ตลอดชีวิต ไม่ต้องนั่งวีลแชร์ เป้ก็เปรียบเทียบให้แกฟัง แกเริ่มดีขึ้น แล้วแฟนเป้ก็ดีขึ้นจริงๆนะคะ ดีขึ้น กำลังใจแกดีขึ้น ต่อไปนี้ก็สู้ สู้กับโรคร้าย จนกว่าการผ่าตัดเสร็จ ถ้าผ่าตัดเสร็จ ก็ต้องกลับไปเช็คร่างกายอีกครั้งหนึ่งว่า คุณต้องให้คีโมหรือเปล่า ถ้าร่างกายคุณดีขึ้นไม่จำเป็นต้องให้คีโมก็ดี แต่ถ้าให้คีโมเป้ก็สงสารแฟนเป้เลย <laughs> ใครๆก็รู้เนาะ การให้คีโมเนี่ย มัน มันทรมานสำหรับคนไข้จริงๆนะคะทุกคน ทุกวันนี้ไม่ต้องไปหาที่โรงพยาบาลที่ไหนแล้วค่ะ ในโซเชียลมีเยอะแยะว่าการให้คีโมเนี่ยมันทรมานแค่ไหนเนาะ เป้ก็หวังว่าแฟนเป้อะหลังจากผ่าตัดแล้วกลับไปเช็คอีกรอบนึงน่ะ หวังว่าแกจะไม่ต้องให้คีโมอีกแล้ว อาจจะได้ยามากินก็พอเนาะ เป้ก็มีความหวังว่าอย่างนั้นนะคะ เฉพาะถ้าผ่าตัดแล้วอะมันก็ไม่ใช่ว่าจะจบเลย มันต้องไปตรวจเช็คอยู่เรื่อยๆ ก่อนหน้านั้นที่แกเป็นที่ไปที่แกเป็นก่อนหน้านั้นอะแกเช็คทุกปี คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดติดตามให้เป้ด้วยนะคะ เรามานั่งเมาส์มอยมาเล่าเล่าชีวิตและประสบการณ์ในต่างแดน แล้วก็แฟนฝรั่งให้ฟังเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป้นะคะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ